ขุมสมบัติพอลล่าเทเลอร์รวยร้อยล้านเพราะน้ำทะเล ต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยกับการเป็นแม่คน และสาวพอลล่าเทเลอร์ก็มีลูกถึงสามคน ความเหนื่อยคงไม่ต้องพูดถึง แต่การดูแลลูกมันมีความสุขของคนเป็นแม่อะเนอะ เป็นคุณแม่ที่น่ารักแถมลูกดก แถมลูกๆหน้าตาดีทุกคน ลูกทั้งสามคนคือน้องไลล่า น้องลูก้าและน้องเอลล่า ที่คุณแม่ต้องบินไปกลับเมืองไทยอยู่บ่อยๆ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวนาวินต้า ดรนาวินเยาวพลกุล และภรรยาไฮโซน้ำหวานพัสวี เตรียมตัวควักกระเป๋าซื้อบ้านมูลค่าร้อยล้านบาท ซึ่งทำเลที่ตั้งอยู่หลังห้างใจกลางกรุงลอนดอน และบ้านหลังนี้ที่จะซื้อนั้น เป็นบริเวณใกล้เคียงกับบ้านของดาราสาว พอลล่าเทเลอร์ ที่พักงานวงการบันเทิงหลังแต่งงาน เพื่อตามสามีไปอยู่ต่างประเทศ ทำให้สองครอบครัวค่อนข้างสนิทสนมกัน บ้านก็จะประมาณนี้ วันนี้เราเลยจะพาทุกท่านไปส่องมุมภายในบ้านกัน โดยพอลล่านั้นใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ ขอบอกเลยค่ะว่าหรูหราน่าอยู่มาก เป็นบ้านสองชั้นสไตล์อังกฤษ ภายในตกแต่งแบบสบายๆตา แถมรอบๆบ้านยังมีสนามหญ้าให้ลูกๆได้วิ่งเล่น นั่งเล่นอีก บรรยากาศอบอุ่นสุดๆไปเลยค่ะ เอาเป็นว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ และไม่ได้มีแต่คฤหาสน์เท่านั้น ไม่นานมานี้พอลล่าโชว์ภาพเรือลำล่าสุด สามีตั้งชื่อเอลล่า ลูกสาวคนเล็ก ทั้งน้องไลล่า ลูก้า และเอลล่า ทุกคนน่ารักถอดแบบแม่มาเป๊ะ รวมถึงความน่ารักของสามี เอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ ที่ยังเสมอต้นเสมอปลาย พอลล่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก อย่างภาพล่าสุดที่พอลล่าโพสต์ภาพเรือที่มีสินค้า ที่ชื่อว่าเอลล่า The Last Test to Join Daddy's Fleet ซึ่งเป็นการตั้งชื่อเรือตามชื่อของลูกสาวคนเล็กนั่นเอง และก่อนหน้านี้เอ็ดเวิร์ดก็เคยใช้ชื่อของน้องไลล่าลูกสาวคนโตมาตั้งชื่อเรือ และสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ถามว่า แล้วไม่มีเรือที่ชื่อลูก้าหรอ พอลล่าเองก็ได้ตอบข้อสงสัยของคนที่ถาม คือเรือจะตั้งชื่อจากเด็กผู้หญิงเท่านั้น สำหรับเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ สามีพอลล่า ทำงานด้านชิปปิ้งสัญชาติฮ่องกง พร้อมกับก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยออกมาบอกว่า ตอนนี้จะขอปักหลักที่ฮ่องกงถาวร เพื่อสนับสนุนธุรกิจของคุณสามี ก็ไม่ต้องงงกันนะคะว่าทำไมถึงได้รวยขนาดนี้